สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องเจ้าแก้มซาลาเปานะคะ วันนี้แจนจะมาเมาท์มอยซีรีส์เรื่อง Blue Birthday EP ที่ 9 แล้วก็ EP ที่ 10 ค่ะ แล้วก็เป็น 2 EP ที่เราจะได้รู้กันแล้วนะคะ ว่าใครเป็นฆาตกร ถ้าใครยังไม่ได้ฟังเมาท์มอย EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 8 นะคะ ก็สามารถดูได้ที่ลิงก์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวแจนจะแปะไว้ให้นั่นเอง แล้วเราก็ไปเมาท์มอยกันเลยค่ะ จาก EP ที่แล้วใช่ไหมที่ฮารินได้เจอคิมชินอูจ้ะฮารินนางก็เหมือนได้เดินไปหาคิมชินอูเลย นางไม่กลัวเลยแล้วนางก็บอกว่าเนี่ยนายจะกลับบริษัทใช่ไหมฉันขอติดรถไปด้วยนะดูลูก มีการขอติดรถไปถ้าคิมชินอูเป็นฆาตกรนี่คือ นางเอกคือโง่มากนะคะ ก็เหมือนได้นั่งรถไปกับคิมชินอูจ้า แต่ก็เหมือนคิมชินอูก็ยังจำฮารินไม่ได้นะคะทุกคน แล้วเขาก็เหมือนได้นั่งรถกันไป แล้วแบบความเห็นแบบความเลิ่กลั่กของคิมชินอูเข้าใจปะเหมือนคิมชินอูมันจะแบบ จิตจิตนิดๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าในรถมันก็ไม่ได้เกิดเรื่องอะไรนะคะทุกคน แล้วก็ตัดมาที่แบบว่าอึนซองก็มารอฮารินที่ร้านกาแฟของพี่ฮเยมินนั่นแหละ แล้วพี่ฮเยมินก็มีความเข้ามาถามว่าเดี๋ยวนี้เธอกับฮารินน่ะมาเจอกันบ่อยนะ หรือว่าแบบพวกเธอสองคนจะแบบอะไรกันหรือเปล่า แต่อึนซองก็บอกว่าก็ไม่ใช่ แล้วฮารินก็ได้มาหาอึนซองที่ร้านของพี่ฮเยมินค่ะ ฮารินของดิฉันยังปลอดภัยอยู่ แล้วก็เหมือนจะคุยกับอึนซองเรื่องซอจุนนั่นแหละ แล้วอึนซองก็ถามว่าที่เธอบอกว่าการตายของซอจุนเป็นการฆาตกรรมเนี่ยหมายความว่ายังไง ฮารินก็บอกว่าเนี่ยแต่นายอย่าตกใจนะ แล้วฮารินก็บอกว่าเนี่ยคิมชินอูเป็นคนฆ่าซอจุนนะ แล้วฮารินก็มีความเล่าไปหมดเปลือกเลยจ้ะว่าเฮ้ยคือแบบฉันกลับไปแบบในอดีตได้นะ แล้วแบบฉันก็เหมือนจะไปตามจับคนร้าย เสร็จแล้วฉันก็แบบว่า แล้วฉันซ่อนกล้องไว้ตรงหน้าห้องกิจกรรมนะมีความบอกหมดเปลือกเลยฮารินลูกหนูจะไม่บอกหมดเปลือกอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าอึนซองเป็นแบบว่าคนร้ายขึ้นมานี่โอ้โหมีพีคเลยนะมีพีคเลยเนี่ยแล้วอึนซองใช่ไหมก็มีความยื่นใบอะไรสักอย่างมาให้ฮารินด้วยทุกคน แล้วก็เนี่ยมีการบอกว่าตอนวันตายของซอจุนนะมีแบบว่าเจอขวดยา แบบเหมือนยาสลบสัตว์มันชื่อว่าอะไรนะ โซลิเทลเหรอใช่ไหมถ้าเจนพูดชื่อผิดก็ขอโทษด้วยนะคะมันเป็นยาสลบอะไรอย่างนี้ เพื่อนร่วมงานของฮารินก็เหมือนมาเช็คของนั่นแหละที่บริษัทของคิมชินอูมาส่ง และไอยาสลบอะอีโพลิเทลเนี่ยมันก็หายไปกล่องนึง ซึ่งคิมชินอูเป็นคนเอาไปโอ้โหประจวบเหมาะมากโอ้โหแบบว่าเรื่องแบบพุ่งตรงไปที่คิมชินอูมากเลยแต่คิดว่าเฮ้ยไม่น่าใช่คิมชินอูหรือเปล่ามันจะเดาง่ายไปไหมแล้วคราวนี้ค่ะฮารินกับอึนซองก็ได้มาที่บริษัทของคิมชินอูแล้วก็เจอรถของคิมชินอูอยู่พอดีแล้วก็เหมือนจะหาแบบว่าไอ้ขวดยาสลบนั่นแหละว่าแบบอยู่ที่คิมชินอูหรือเปล่าโอ้โหแล้วนางก็มีความแบบค้นรถกันเลย แล้วคิมชินอูก็เหมือนจะมาเจอจ้าแล้วก็มาเจอฮารินพอดีที่อยู่ในรถแจนเห็นฉากนั้นแล้วคือใจหายวูบเลยหรือนางเอกฉันจะแบบโดนแล้วแต่ว่าอึนซองก็มาช่วยไว้ก่อนจ้าแล้วก็ได้จับคิมชินอูส่งตำรวจนั่นเองเหตุผลที่คิมชินอูนะคะเอายาสลบเอายาไอ้นั่นไปอ่ะก็เหมือนคิมชินอูน่าจะติดยาอะไรประมาณนี้ก็เลยขโมยยาไปแล้วความตอนที่ตำรวจกำลังแบบสอบปากคำอยู่นางก็เหมือนจะร้อนหรืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีความหลุดปากพูดว่าหมอนั่นน่ะสมควรตายแล้วอะไรอย่างนี้ก็คือพูดถึงซอจุนแล้วก็เหมือนตำรวจจะถามย้อนไปตอนคดีของซอจุนเนี่ยแหละค่ะทุกคนคิมชินอูก็พูดว่าผมเป็นแบบว่าคนที่เกลียดซอจุนคนเดียวหรือยังไงแล้วก็ภาพก็ตัดไปที่เหมือนจะมีคนคนนึงมาคนที่ห้องฮารินค่ะแบบใส่ชุดดำแจนก็มองไม่ชัดว่าเฮ้ยเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเหมือนจะมาขโมยรูปค่ะทุกคนรูปที่ฮารินย้อนอดีตนั่นแหละแจนคิดว่าไม่พี่ฮเยมินก็เพื่อนแน่นอนอึนซองที่แบบว่ารู้เรื่องราวว่าฮารินย้อนอดีตกลับไปได้เราก็ตัดมาที่คิมชินอูก็เหมือนกำลังจะบอกว่าผมไม่ใช่แบบว่าคนที่ฆ่าซอจุนอะไรอย่างนี้แต่แบบเป็นผู้เห็นเหตุการณ์แล้วตำรวจก็แบบซักไซว่าเห็นแล้วเธอจำได้ไหมว่าเป็นใครเป็นคนฆ่าคิมชินอูบอกว่าทำไมจะจำไม่ได้ล่ะแล้วแบบอีตอนช่วงเนี้ยคือแบบตื่นเต้นมากเลยว่าแบบจะเป็นใครจะเป็นพี่ฮเยมินหรือจะเป็นแบบอึนซองเพื่อนของซอจุนแล้วคิมชินอูก็พูดว่าเธอนี่เองแล้วก็บอกว่าเป็นบรรณารักษ์แล้วภาพก็แบบเลื่อนขึ้นมาก็คือเป็นพี่สาวของซอจุนนั่นเองค่ะพี่ฮเยมินแจนว่าแล้วว่าแบบเฮ้ยมันต้องเป็นพี่ฮเยมินแน่ๆก็เหมือนเล่าย้อนมาว่าเฮ้ยตำรวจโทรมาหาพี่ฮเยมินแล้วก็มีความบอกว่าเจอผู้เห็นเหตุการณ์ในคดีของซอจุนนะ แล้วคราวนี้พี่ฮเยมินก็ถามว่าเฮ้ยผู้เห็นเหตุการณ์คือใครตำรวจก็บอกไปว่าเนี่ยคิมชินอูคือผู้เห็นเหตุการณ์โอ้โหตำรวจแกบ้าหรือเปล่าแกไปโทรหาฆาตกรจ้ะแล้วคราวนี้พี่เยมินก็เหมือนจะได้ยินตอนฮารินคุยกับซูจินแล้วก็ตอนที่คุยกับอึนซองเรื่องที่แบบว่าย้อนอดีตได้อะไรอย่างนี้แล้วตอนนั้นนะฮารินก็เหมือนได้ทำบัตรประชาชนตกไว้ที่ร้านกาแฟของพี่เยมินแล้วพี่ฮเยมินก็เหมือนแบบเฮ้ยจะใช้โอกาสนั้นมาขโมยรูปแล้วก็มีความยื่นบัตรประชาชนให้แบบคนดูแลหรือให้ใครสักคนเนี่ยแหละแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันนะคือเมื่อไหร่ฉันจะเข้าได้หรือยังอะไรอย่างนี้โอ้โหแล้วก็นางก็คือเข้าได้ด้วยทำไมระบบความปลอดภัยมันแบบแย่อย่างนี้วะทำไมมันเข้าง่ายจังพี่เยมินก็ได้ไปค้นห้องฮารินค่ะแล้วก็ไปหารูปนั่นเองเหมือนกับเก็บรูปไปนั่นแหละแล้วก็นางก็เอามาเผาแล้วคราวนี้นางคิดว่าเฮ้ยมันจะย้อนอดีตได้จริงๆหรอนางก็คือย้อนไปอดีตได้จริงๆโอ้โห สุดยอดแล้วนางก็คือมีความยิ้มร้ายนะแล้วก็ตัดมาที่ฮาริมจ้าอยู่ที่สถานีตำรวจแล้วก็มีความถามตำรวจเจ้าของคดีที่แบบว่าสอบสวนคิมชินอูว่าเนี่ยเฮ้ยเป็นยังไงคิมชินอูใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าซอจุนอะไรอย่างนี้ตำรวจก็งงว่าเฮ้ยอะไรคิมชินอูใครคือคิมชินอูเหมือนคิมชินอูไม่ได้อยู่บนโลกนี้มาก่อนอะไรอย่างนี้ฮาริก็คืองงว่าทำไมแบบว่าปัจจุบันเปลี่ยนไปหมดแล้วแล้วก็มีความโทรไปหาอึนซองว่าก็ถามเรื่องคิมชินอูเนี่ยแหละอึนซองก็งงว่าเฮ้ยอะไรใครคือคิมชินอูแล้วอึนซองก็ได้บอกว่าเธอคงไม่ได้หมายถึงคิมชินอูที่ตายตอนม.5 หรอกเนาะโอ้ยพี่ฮเยมินแน่ๆพี่ฮเยมินย้อนอดีตกลับไปฆ่าคิมชินอูจ้าทุกคนแล้วฮารินนะก็เหมือนได้เข้ามาที่ห้องนั่นเองมาค้นรูปว่าเฮ้ยรูปมันได้หายไปหรือเปล่าผลสรุปคือรูปหายจ้าแล้วนางก็เหมือนได้ออกมาข้างนอกใช่ไหมแล้วก็มาเดินคิดว่าเฮ้ยใครวะที่จะเป็นคนแบบว่าขโมยรูปไปจะเป็นแบบว่าซูจินหรือเปล่าแต่ซูจินคงไม่น่าใช่เฮ้ยหรือแบบจะเป็นอึนซองเพราะแบบฉันก็เล่าเรื่องให้อึนซองเยอะอยู่เด้อตอนแบบว่าย้อนกลับไปอดีตอะไรอย่างนี้แล้วนางก็เหมือนได้เจอพี่ฮเยมินกำลังจะปิดร้านก็ฮารินก็เหมือนจะมาหาอีเศษรูปเนี่ยแหละที่นางเคยเผาไว้ที่ร้านพี่ฮเยมินหาที่ถังขยะนั่นแหละแต่ด้วยความที่ฮเยมินจ้าเก็บเรียบเลยแล้วคราวนี้พี่ฮเยมินก็เหมือนจะได้คืนบัตรประชาชนให้ฮารินนั่นเองค่ะแล้วคราวนี้ฮารินก็เหมือนจะแบบเดินกลับไปแล้วแล้วก็ไปเห็นไอ้ถังใบหนึ่งที่พี่ฮเยมินเผารูปแล้วก็มาเห็นแบบมันจะมีเศษกระดาษกันน้อยนึงแบบเหมือนเศษรูปที่เหลืออยู่ถังที่พี่ฮเยมินเผาไว้มันอยู่ตรงใกล้ๆร้านของพี่ฮเยมินพอดีไงฮารินก็แบบเริ่มสงสัยแหละเฮ้ยพี่ฮเยมินก็น่าสงสัยเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ย ฮารินแกมาถูกทางแล้วแล้วคราวนี้จ้าฮารินก็กลับมาที่บ้านแล้วก็มีความแบบเอาอีเศษเสี้ยวนั้นอะลงไปในไฟแล้วก็เอารูปอีกใบหนึ่งที่นางเก็บไว้อะมาเผาจ้าดีเนี่ยที่ฮารินเก็บรูปไว้อีกใบหนึ่งแล้วฮารินก็เหมือนได้ย้อนอดีตไปอีกครั้ง แล้วคราวนี้นางก็มาเจอซอจุนแล้วฮารินก็ได้มีความบอกว่า ซอจุนนายต้องระวังตัวให้ดีนะฆาตกรไม่ใช่คิมชินอูฆาตกรน่ะได้มาขโมยรูปในห้องฉันแล้วเนี่ยบอกว่าการฆ่าคิมชินอูเนี่ยเป็นแบบว่าใช้วิธีเดียวกับนายเลยฮารินกับซอจุนนะคะก็เหมือนจะมาที่ห้องชมรมนั่นเองมาดูกล้องผลปรากฏก็คือกล้องตรงที่ติดอยู่หน้าชมรมอ่ะหายไปแล้วจ้าโอ้โหพี่ฮเยมินเอาไปแน่ๆฮารินก็คิดอีกว่าหรือจะเป็นอึนซองวะก็ฉันบอกเรื่องนี้ก็อึนซองคนเดียวอ่ะโอ้โหมุ่งเป้าไปที่พัดลองสุด พัดลองฉันบริสุทธิ์นะเว้ยเฮ้ยแล้วคราวนี้ฮารินก็บอกว่าเนี่ยคนร้ายใช้แบบยาสลบนะแล้วฮารินบอกว่าเนี่ยคนร้ายต้องทิ้งหลักฐานไว้แน่เลยแล้วก็บอกซอจุนว่าเนี่ยเหมือนไปหาขวดยาสลบกันแล้วก็มีความแบบว่าแยกกันไปหาโอยหาในถังขยะหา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 ไปนะจ๊ะจนฮารินได้มาเจอขวดยาสลบกับกระป๋องน้ำส้มนั่นเองแล้วฮารินก็มาหาซอจุนแล้วบอกว่าเนี่ยฉันเจอแล้วนะเนี่ยขวดยาสลบแล้วฮารินก็มานึกอีกว่าเฮ้ยหรือมันจะเป็นแบบพี่เยมินปะวะอะไรอย่างนี้มีความสองจิตสองใจมาก และฉันอยากบอกฮารินจากใจว่าเอ้ยเธอมาถูกทางแล้วฮารินพี่ฮเยมินเลยพี่ฮเยมินแล้วคราวนี้ฮารินกับซอจุนก็เหมือนจะมาแจ้งที่สถานีตำรวจนั่นแหละเหมือนเอาหลักฐานมาให้อะไรสองคนนี้มีความจับมือแล้วเดินมาด้วยกันค่ะทุกคนเออฉันจะเป็นไบโพล่าอ่ะก็มีความจับมือเดินมาแกเขาจับมือกันแล้วซอจุนก็บอกว่าเนี่ยเราจับมือกันครั้งแรกเลยนะฮารินก็บอกว่าแค่จับมือกันเองแล้วซอจุนก็มีการพูดมาว่าเธอคงชอบฉันมากเลยสินะฮารินก็บอกว่าเอ้ยนายน่าจะเป็นคนที่ชอบฉันมากกว่าอะไรอย่างนี้แล้วคราวนี้ฮารินก็เหมือนได้แบบนึกคำที่คุณลุงร้านถ่ายภาพเคยพูดไว้ว่าเนี่ยสัมผัสอดีตสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยอาจเกิดเรื่องใหญ่ได้เลยประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นจ้าก็มีป้ายใหญ่ๆตกลงมา แล้วซอจุนก็เห็นด้วยความแบบซีนพระเอกอะไรอย่างงี้ก็มีความแบบว่าเฮ้ยปกป้องแล้วสองคนเนี้ยก็ล้มไปตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยรอดแล้วอยู่ดีป้ายก็ล้มมาอีกจ้าโอ้โหแล้วซอจุนก็เห็นอย่างนั้นก็เลยเอาหลังอะไปรับแล้วป้ายอะก็ล้มทับซอจุนจ้าทุกคน ซอจุนลูกแล้วคราวนี้ซอจุนก็สลบเลยค่ะทุกคนก็เป็นไงบ้างคะสำหรับ Blue Birthday EP ที่ 9 ถึง EP ที่ 10 เฮ้ยคือแบบพี่ฮเยมินเป็นฆาตกรฉันก็ว่าแล้วว่าพี่ฮเยมินแน่ๆพอรู้ว่าอึนซองบริสุทธิ์ปุ๊บก็ อึนซองก็หล่อดีเหมือนกันเนาะอะไรอย่างนี้มีความตกหลุมอึนซองแล้วหนึ่งแล้วทุกคนค่ะแจนคิดว่าซอจุน ไม่น่าได้ตายเพราะโดนพี่ฮเยมินฆ่านะแจนว่าซอจุนน่าจะตายเพราะโดนป้ายทับเนี่ยแหละคือสลบไปแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปเม้าท์มอยอย่างนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แจนด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ